จะตัดเข้าไปสู่ระบบ Zoom นะคะ เนื่องจากว่าจะเป็นการบรรยายในหัวข้อนะคะ โดยอาจารย์รองศาสรองศาสตราจารย์ดรประภัสร์ชูวิเชียรค่ะ ในหัวข้อเจดีย์แปดเหลี่ยมพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ที่มาและพัฒนาการจากต้นกำเนิดในดินแดนสุพรรณภูมิค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าท่านมีภารกิจต่อก็อาจจะต้องรวบรัดรวบรัดนิดหนึ่งนะคะค่ะ ท่านอาจารย์พร้อมไหมคะ
ครับผมสวัสดีครับทดสอบเสียงนิดนึงทางสุพรรณได้ยินเสียงกันไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ได้ยินยกมือเอ่อตอนแรกที่ได้รับการทาบทามมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสุพรรณภูมิเนี่ยก็นึกว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับเอ่อก็เลยเห็นว่างานที่ตัวเองเนี่ยได้ทำการติดตามแล้วก็มันเป็นปัญหามาค่อนข้างนานก็คือเรื่องของ รูปแบบศิลปกรรมของเจดีย์แบบหนึ่งซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเป็นเจดีย์ที่นิยมกันในแถบทางสุพรรณบุรีสุพรรณภูมินะครับก็เลยจัดการเอาเรื่องนี้มา คลี่คลายปัญหาน้อยให้ทุกท่านได้ทราบว่าการศึกษา รูปแบบของเจดีย์แบบนี้ซึ่งเรียกว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ แง่ของประวัติศิลปะเนี่ย เราจะมองกันยังไงดีในเรื่องของการกำหนดอายุแล้วก็ลำดับอายุสมัยของเขานะครับ โดยรูปแบบนะครับของเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีในกลุ่มนักวิชาการแล้วก็ผู้คนทั่วไปครับว่ามัน สร้างขึ้นอย่างแพร่หลายในพื้นที่ทางซีกตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือกันที่เรียกรวมๆว่าพื้นที่ของ ทางสุพรรณภูมิเขานะฮะแล้วก็ในภายหลังเนี่ยได้มีการแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นทางแถบกรุงศรีอยุธยาหรือหัวเมืองอื่นๆเนี่ยมากมาย นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ เป็นลักษณะที่เป็นเอก กำเนิดของเจดีย์แปดเหลี่ยมเท่าที่พบในหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยมันก็พบในดินแดนแถบตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือแถบสุพรรณภูมิหรือเมืองอู่ทอง นะแล้วก็มีพัฒนาการเรื่อยมา ครับดังนั้นเนี่ย รูปแบบแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามองความแตกต่างได้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทางซีกตะวันออกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือกลุ่มทางละโวลพบุรีซึ่งอันนั้นเขาจะมีความเกี่ยวพันกับทางวัฒนธรรมเขมรมากกว่านะการสร้างเจดีย์ทรงปรางซึ่งพัฒนาการมาจากปราสาทเขมรก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นของกลุ่มทางละโวลพบุรี นะส่วนทางตะวันตกเนี่ยคือสุพรรณภูมิเนี่ยการสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยมก็จะเป็นที่นิยมกันมากกว่านะครับ ตัวหลักฐานที่สำคัญนะครับที่พูดถึงความเป็นมาของเจดีย์แปดเหลี่ยมก็ควรจะต้องพูดถึงเจดีย์หมายเลขสิบสามที่พบที่เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานหนึ่งเดียวนะที่ได้พบว่ามันมีการก่อสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยมขึ้นมานับตั้งแต่ช่วงสมัยทวารวดีคือประมาณ พุทธศตวรรษที่สิบสองหรือพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเป็นต้นมานะร่องรอยหลักฐานแม้ว่าจะพบเฉพาะแค่ส่วนฐานนะครับแต่ความสำคัญของมันสองประเด็นที่ผมชี้ให้เห็นนะครับหนึ่งก็คือมันมีลักษณะของเจดีย์ที่มีส่วนฐานเนี่ยเริ่มต้นในผังแปดเหลี่ยมเลย นะไม่ได้เริ่มต้นที่ฐานสี่เหลี่ยมนะครับเริ่มต้นที่ผังแปดเหลี่ยมเลยแสดงว่ามันเป็นตัวกำหนดแผนผังที่อยู่เหนือขึ้นไปข้างบนเนี่ย ทั้งหมดนะครับ ต่อมาอีกประเด็นก็คือส่วนผังแปดเหลี่ยมเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของการทำเสาอิงฮะเสาอิงที่เป็นกระเปาะเล็กๆขึ้นมาซึ่งเรามักจะเรียกกันว่าการยกเกตนะครับซึ่งมันเป็นตัวยืนยันว่าเจดีย์ แปดเหลี่ยมของทวารวดีเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นเจดีย์ทรงปราสาท นะเสาอิงพวกนี้มันน่าจะเป็นเสาที่แสดงถึงความเป็นเรือนหรือว่าเป็นอาคารจำลองที่นำมาติดอยู่กับส่วนฐานของอาคารที่เป็นเจดีย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยส่วนบนก็น่าจะขึ้นไปเป็นรูปขององค์ระฆังแล้วก็ส่วนยอดขึ้นไปแต่น่าเสียดายครับที่เราไม่พบหลักฐานที่สมบูรณ์ของเจดีย์แบบนี้เลยนะครับจะมาพบอีกทีเนี่ยก็คือการที่เจดีย์แบบนี้ ส่งอิทธิพลขึ้นไปยังภาคเหนือก็คือที่ศิลปะหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนในปัจจุบันนะก็ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้พบเจดีย์หนึ่งองค์นะครับก็คือเจดีย์ที่เราเรียกกันว่ารัตนเจดีย์ที่จังหวัดลำพูนที่มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับเป็นศิลปะหริภุญชัยตอนปลาย นะประเด็นสำคัญสองอย่างที่คล้ายคลึงกันกับที่ทวารวดีก็คือมีฐานแปดเหลี่ยม นะเริ่มที่ฐานแปดเหลี่ยมเลยกับสองก็คือส่วนเรือนธาตุนะครับที่มีการเจาะซุ้มหรือจารนำที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่มันแสดงถึงความเป็นเจดีย์ทรงปราสาทและเหนือขึ้นไปเนี่ยสำหรับที่รัตนเจดีย์มันยังคงเหลือชั้นซ้อนนะครับชั้นซ้อนแล้วก็ส่วนขององค์ระฆังและแน่นอนฮะส่วนเหนือขึ้นไปเนี่ยก็ย่อมจะต้องเป็นส่วนยอดที่เป็นทรงกรวยแหลมขึ้นไป นะนี่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่บอกว่าการสืบทอดของศิลปะทวารวดีขึ้นไปยังศิลปะหริภุญชัยเนี่ยมันทำให้เกิดรูปแบบหลักฐานของเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยคงอยู่นะครับในช่วงประมาณนั้น นะกลับมาที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนตะวันตกนะครับซึ่งอยู่ในดินแดนเขตแคว้นของสุพรรณภูมินั่นก็คือเขตทางเมืองสุพรรณภูมิเมืองสรรบุรีเนี่ยเราก็ได้พบหลักฐานสำคัญที่มันสะท้อนกลับมาฮะ นักวิชาการบางท่านเช่นอาจารย์ชองบูสลีเย่เนี่ยท่านได้กล่าวว่าสุดท้ายเนี่ยศิลปะทวารวดีที่มันขึ้นไปให้อิทธิพลกับศิลปะหริภุญชัยเนี่ยมันได้สะท้อนกลับลงมายังภาคกลางให้เป็นกลุ่มศิลปะกลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนการสถาปนาอยุธยาเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการสืบทอดจากทวารวดีลงมานะอย่างกรณีขององค์นี้ก็คือเจดีย์ที่วัดพระแก้วที่เมืองสรรบุรีเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงการเอารูปแบบที่เป็นเค้าโครงของเจดีย์แบบหนึ่งที่เรียกกันว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอดซึ่งพัฒนามาจากศิลปะพุกามของพม่านะครับแต่เอามาใส่รายละเอียดของศิลปะทวารวดีเข้าไปเช่นส่วนเรือนธาตุ เสาอิงเล็กๆติดนะครับในผัง นะแล้วก็มีการเอาเจดีย์ เราได้พบในศิลปะหริภุญชัย ของเรือนธาตุสี่เหลี่ยม นะแล้วต่อจากนั้นก็เป็นชุดรองรับองค์ระฆังองค์ระฆังแล้วก็ยอดแหลมขึ้นไปเจดีย์องค์นี้เนี่ยนะครับก็น่าจะได้รับการกำหนดอายุเอาไว้ในช่วงประมาณ กลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า นะอาจจะเรียกได้ว่าก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเล็กน้อย นะเนื่องจากรูปแบบเนี่ยมันยังเชื่อมโยงได้กับความเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดของลานนาหรือฮาริพุนชัยและมันมีการเอารูปแบบที่สำคัญของเจดีย์แปดเหลี่ยมคือเจดีย์ส่วนของเรือนธาตุที่มีผังแปดเหลี่ยมเนี่ยนำมาวางเอาไว้นะ นะครับดังนั้นเนี่ยเจดีย์ที่วัดพระแก้วสรรบุรีจึงน่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่เจดีย์กลุ่มนี้ที่เรามักจะเรียกกันต่อกันมาว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในเขตของทางสุพรรณภูมิเขา นะฮะ ถัดลงมานะฮะในเขต สุพรรณบุรีแล้วก็กรุงศรีอยุธยาในช่วงประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้ามันได้เกิดวิวัฒนาการที่สำคัญอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการค่อยๆลดรูปของเรือนธาตุ นะค่อยๆลดรูปเรือนธาตุดูอย่างเจดีย์วัดพระรูปนะครับซึ่งเรือนธาตุเนี่ยลดรูปลงมาจนกระทั่งมีความเรียบง่าย ในที่ส่วนเรือนธาตุบนที่อยู่ในผังแปดเหลี่ยมเนี่ยเริ่มที่จะลดรูปเป็นส่วนของฐานที่มีช่องจรนำเตี้ยๆหรือตื้นๆเนี่ยนะครับขึ้นไปรองรับองค์ระฆัง นะดังนั้นเนี่ยถัดลงมาเมื่อมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้น นะในปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าถึงต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยเราได้พบการสร้างเจดีย์กลุ่มหนึ่งซึ่งน่าจะมีการคลี่คลายหรือสืบทอดจากเจดีย์ทรงปราสาทแปดเหลี่ยมของทางสุพรรณภูมิมานะครับผมยกตัวอย่างสำคัญสององค์ก็คือเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลหรือชื่อเดิมของเขาก็คือเจดีย์วัดเจ้าพระยาไทยหรือวัดปากแก้วเนี่ยนะฮะกับเจดีย์วัด อโยธยาหรือวัดเดิมซึ่งสองวัดนี้แต่เดิมได้รับการกำหนดอายุให้เก่ามากๆเลยครับนะอย่างเช่นอาจารย์นองณปากน้ำเนี่ยท่านกำหนดอายุว่าเก่าถึงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปดนะแต่ถ้าเกิดเราดูตามวิวัฒนาการเราจะเห็นว่าเจดีย์ของอย่างเช่นวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมันจะมีการคลี่คลายโดยการลดรูปของ เรือนธาตุนะครับกลายเป็นฐานประทักษิณ สังเกตยังไงสังเกตโดยที่ว่าฐานสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยไม่มีการสร้างเรือนธาตุที่มันเป็นซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปอีกต่อไปนะฮะแต่จะทำแค่เสาอิง ประดับ นะเป็นการตกทอดคลี่คลายรูปแบบความเป็นเรือนธาตุมาส่วนเรือนธาตุในผังแปดเหลี่ยมก็ลดรูปอีกนะฮะโดยไม่ทำจรนำทั้งแปดทิศอีกแล้วแต่เขาอาจจะยังติดอยู่ในเรื่องของรูปแบบความเป็นเรือนธาตุก็คือมีการเจาะคูหาเข้าไปภายในองค์เจดีย์ซึ่งเดี๋ยวต่อมามันจะกลายเป็นรูปลักษณ์ที่พิเศษของเจดีย์กลุ่มนี้ก็คือมีการก่อเจดีย์ข้างในเนี่ยให้มันกลวงแล้วมีคูหาเข้าไปด้านในได้ นะแต่ในภาพรวมเนี่ยเจดีย์ของวัด ใหญ่ชัยมงคลนะครับส่วนฐานสี่เหลี่ยมและส่วนฐานแปดเหลี่ยม ได้คลี่คลายออกมาจากความเป็นเจดีย์ทรงปราสาทและได้กลายเป็นฐานประทักษิณและเป็นชุดรองรับองค์ระฆังในผังแปดเหลี่ยม นะเช่นเดียวกันกับที่เจดีย์วัดอโยธยานะครับซึ่งแต่เดิมมันกำหนดอายุไว้เก่ามากๆถึงสมัยช่วงก่อนอยุธยาแต่ว่าดูจากรูปแบบแล้วเนี่ยเห็นได้ว่ามันคลี่คลายจากความเป็นเจดีย์ทรงปราสาทมาเป็นชุดฐานรองรับองค์ระฆังในผังแปดเหลี่ยมซึ่งก็เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับว่าฐานรองรับองค์ระฆังในแปดเหลี่ยมเนี่ย มันมีองค์ประกอบทางด้านศิลปกรรมอย่างไรบ้างนะแสดงว่าในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าถึงต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยมันเกิดกระบวนการลดรูปหรือคลี่คลายของเจดีย์แบบนี้ให้กลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งมันไปเกิดที่กรุงศรีอยุธยาซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ขึ้นมา และในที่สุดนะครับผมขอก้าวกระโดดมาที่ช่วงกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะฮะเจดีย์ที่เรียกว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมได้กลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังอย่างแท้จริง นะมีหลักฐานสำคัญก็คือเจดีย์ที่เป็นบริวารของปรางประธานวัด ราชบูรณะนะครับซึ่งสร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาที่สองหรือเจ้าสามพระยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็คือกลางพุทธศตวรรษที่สิบ นะด้วยความที่เจดีย์ตัวนี้เนี่ยมันมีสี่มุมนะครับขององค์ปรางประธานแสดงว่ามันถูกออกแบบสร้างขึ้นพร้อมๆกับปรางประธานในช่วงนั้นเราจึงกำหนดอายุได้ชัดเจนครับว่ารูปแบบของเจดีย์แปดเหลี่ยมในระยะนั้นเนี่ยมันได้กลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังไปเรียบร้อยแล้ว นะก็คือส่วน เรือนธาตุแปดเหลี่ยมมันได้คลี่คลายไปเป็นชุดฐานรองรับองค์ระฆังในผังแปดเหลี่ยมซึ่งจะประกอบด้วยฐานที่เรียกว่าฐานบัวลูกฟักซึ่งมีท้องไม้กว้างนะครับเขาจึงคาดลูกฟักประดับที่ท้องไม้เนี่ยจำนวนสองเส้นซ้อนลดหลั่นกันจำนวนสามฐานเพื่อรองรับองค์ระฆัง นะมีบัลลังก์ในผังแปดเหลี่ยมเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวเราให้ทุกท่านสังเกตนะครับว่าบัลลังก์แปดเหลี่ยมจะเป็นเอกลักษณ์ของเจดีย์แปดเหลี่ยมนี้ต่อไปไม่ว่าส่วนฐานจะกลายเป็นอะไรก็ตามเนี่ยบัลลังก์จะต้องคงรูปแปดเหลี่ยมอยู่เสมอ จากนั้นก็จะเป็นส่วนยอดที่เป็นปล้องไฉนนะตามระเบียบของความเป็นเจดีย์ทรงระฆัง นะโดยทั่วไปนะดังนั้นเราจึงใช้หมุดหมายของเจดีย์บริวารที่วัด ราชบูรณะนะครับ มาเป็นตัวกำหนดอายุได้ว่ารูปแบบของเจดีย์แปดเหลี่ยมของทางสุพรรณภูมิเนี่ยได้คลี่คลายกลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยมในศิลปะอยุธยาตอนต้นเรียบร้อยแล้ว นะแล้วถ้าเกิดมองถึงผู้ที่สร้างนะครับวัดราชบูรณะก็คือสมเด็จเจ้าสามพระยาเนี่ยท่านก็มีเชื้อสายความเป็นสุพรรณภูมิใช่ไหมฮะแล้วก็ได้ไปครองราชย์ที่กรุงศรีอยุธยาต่อจากพระราชบิดาก็คือเจ้านครอินทร์ดังนั้นก็ไม่แปลกที่พระองค์เนี่ยจะได้เอารูปแบบของเจดีย์ที่นิยมกันในบ้านเมืองทางสุพรรณภูมิเนี่ยไปสร้างเป็นบริวารของเจดีย์ทรงปรางซึ่งมันเป็นเจดีย์ พระมหาธาตุที่เป็นหลักของรูปแบบของกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ และหลังจากนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่ครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ยี่สิบจนถึงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็เชื่อได้ว่าเจดีย์ทรงระฆังที่มีชุดฐานรองรับแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมันมีต้นกำเนิดจากทางสุพรรณภูมิได้คลี่คลายรูปแบบแบบนี้เป็นมาตรฐานแล้วก็คือใช้ชุดฐานรองรับองค์ระฆังที่เป็นฐานบุลูกฟักซ้อนเอ่อคาดลูกฟักสองเส้นเนี่ยซ้อนลดหลั่นกันสามฐานรองรับองค์ระฆังแล้วก็มีส่วนบัลลังก์แปดเหลี่ยมแล้วก็ยอดนะครับ ก็จะพบมากมายครับในเขตกรุงศรีอยุธยาเช่นวัดหลังคาขาววัดหลังคาดำวัดกระซ้าย นะซึ่งเดี๋ยวนี้คนชอบไปมูกันนะใช่ไหมก็มีเจดีย์ทรงระฆังเป็นผังแปดเหลี่ยมเอ่อเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานผังแปดเหลี่ยมเป็นประธานตั้งอยู่กลางทุ่งทางทิศตะวันตกซึ่งน่าจะเชื่อมโยงกับเส้นทางการคมนาคมมาสู่เมืองสุพรรณภูมิเช่นเดียวกัน นะแล้วก็จะมีเจดีย์บางองค์เนี่ยได้ถูกนำไปสร้างเป็นเจดีย์สิ่งล้อมอย่างเช่นเจดีย์ที่วัดธรรมิกราช นะมูลเหตุของการลดรูปจากเจดีย์ทรงปราสาทกลายมาเป็นเจดีย์ทรงระฆังซึ่งนับเนื่องตั้งแต่ประมาณช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าถึงต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบของเจดีย์กลุ่มนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระแส นะครับมีเหตุผลสำคัญก็คือกระแสของพุทธศาสนาสายลังกาวงศ์ซึ่งเขาจะนิยมสร้างเจดีย์ทรงระฆังกันมากกว่านะและก็นิยมสร้างเจดีย์ทรงระฆังที่ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณนะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นกรณีของเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมันจะมีการลดรูปใช่ไหมฮะของเจดีย์ทรงปราสาทในผังแปดเหลี่ยมเนี่ยจากส่วนฐานสี่เอ่อ เรือนธาตุสี่เหลี่ยมให้กลายเป็นฐานประทักษิณและรองรับส่วนองค์ระฆัง นะและตัวที่ยืนยันถึงการเข้ามาของกระแสของเจดีย์พุทธศาสนาสายลังกาได้ก็คือการเอารูปแบบเจดีย์แปดเหลี่ยมตัวนี้แหละครับมาสร้างเป็นเจดีย์ที่มีสัตว์หรือมีสิ่งล้อมซึ่งมันพัฒนาการมาจากการสร้างเจดีย์ช้างล้อมในศิลปะลังกาซึ่งมาปรากฏที่วัดธรรมิกราชที่อยุธยานี้เองนะครับ ทีนี้พอหันกลับมามองที่สุพรรณบุรีของเรานะครับ ทุกท่านคงได้คุ้นเคยกับเจดีย์หลายองค์ใช่ไหมที่เป็นซากโบราณสถานซึ่งมีลักษณะชุดฐานรองรับองค์ระฆังในผังแปดเหลี่ยมอย่างเช่นวัดแร้ง วัดทะเลถลายนะครับวัดนงเนง นะวัดมรกต นะครับรวมถึงเจดีย์ใหญ่อีกองค์หนึ่งซึ่งวันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าจะเป็นประเด็นปลีกย่อยนะครับก็คือเจดีย์ที่วัดสนามชัยซึ่งมีส่วนฐานรองรับองค์ระฆังในผังหลายเหลี่ยมเช่นเดียวกันเนี่ยอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระแสการตีกลับ จากกรุงศรีอยุธยาไปสู่ เมืองสุพรรณนะเนื่องจากรูปแบบของเจดีย์กลุ่มนี้เป็นรูปแบบของเจดีย์ที่ได้รับการพัฒนาหรือคลี่คลายกลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังในผังแปดเหลี่ยมแล้วที่กรุงศรีอยุธยาในช่วง ปลายพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการติดต่อหรือว่ามีการเขาเรียกว่าเมืองสุพรรณเนี่ยก็ยังเป็นเมืองที่มีความสำคัญอยู่มีเจ้าเมืองที่น่าจะเป็นอุปราชหรือเป็นโอรสองค์สำคัญของกษัตริย์อยุธยาเนี่ยปกครองอยู่ นะครับมันก็เลยน่าจะมีการรับเอาอิทธิพล รูปแบบแบบนี้จากทางอยุธยากลับไปสร้างนะครับแล้วก็แพร่หลายอยู่ในเขตของทางสุพรรณบุรีจนกระทั่งเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งนะที่ได้พบทั่วไป นะครับ นอกเหนือจาก การแพร่กระจายอยู่ในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างแล้วนะครับการสร้างเจดีย์ทรงระฆังที่มีฐานในผังแปดเหลี่ยมของสายสุพรรณภูมิก็ได้ขึ้นไปยังหัวเมืองเหนือด้วยก็คือไปมีบทบาทในการก่อสร้างเจดีย์อย่างเช่นกลุ่มเจดีย์ที่เมืองกำแพงเพชรซึ่งนิยมใช้ฐานแปดเหลี่ยมรองรับองค์ระฆังที่มีบัวถลา นะครับ รองรับองค์ระฆังก็คือบัวคว่ำที่ซ้อนกันแล้วรองรับองค์ระฆังตามแบบสุโขทัยซึ่งเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเป็นที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นเมืองที่ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่ม ราชวงศ์สุพรรณภูมิเพื่อใช้ควบคุมหัวเมืองของทางสุโขทัยในประมาณครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเป็นต้นมา กระแสของทางสุพรรณภูมิที่นิยมความเป็นแปดเหลี่ยมก็ส่งขึ้นไปทางหัวเมืองทางเหนือด้วยครับ และในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดทางสุพรรณแม้ว่าจะเปลี่ยน นะครับหรือเขาได้รับอิทธิพลจากเจดีย์ทรงระฆังแบบอื่นก็คือเจดีย์ทรงระฆังในผังกลม นะให้ท่านนึกถึงเจดีย์อย่างเช่นที่วัดพระศรีสรรเพชญที่อยุธยาซึ่งมีลักษณะฐานเนี่ยในผังกลมและใช้ส่วนรองรับองค์ระฆังที่เป็นลูกแก้วกลมๆนะครับคล้ายๆพวงมาลัยซ้อนกันที่เรียกกันว่ามาลัยเถาเนี่ยรองรับองค์ระฆังแต่เขาก็ยังติดนะติดความเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนั่นก็คือมีการใช้บัลลังก์ในผังแปดเหลี่ยมอยู่ นะเจดีย์กลุ่มนี้เราก็เลยกำหนดอายุตามการกำหนดอายุของ เจดีย์ทรงระฆังของกรุงศรีอยุธยาว่ามันน่าจะสร้างขึ้นในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดแล้วแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของทางช่างสุพรรณก็คือเขาก็ยังติดความเป็นบัลลังก์ในรูปแปดเหลี่ยมอยู่ดีนะครับ ทีนี้พูดมาถึงตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเจดีย์ทรงระฆังในผังแปดเหลี่ยมที่มันคลี่คลายจนกลายเป็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของทางอยุธยาหรือสุพรรณภูมิเนี่ยกลุ่มนี้มันคลี่คลายมาจากกลุ่มที่มาจากวัด พระแก้วเมืองสรรบุรีใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกสายวิวัฒนาการหนึ่ง ที่เราลืมเขาไม่ได้ก็คือสายวิวัฒนาการของเจดีย์แปดเหลี่ยมที่มีเรือนธาตุในผังแปดเหลี่ยมตั้งแต่ส่วนฐานขึ้นไปเลย นะนึกตัวอย่างเช่นที่อู่ทองใช่ไหมที่เราพูดเมื่อกี้ขึ้นไปที่หริภุญชัย กลุ่มนี้ก็ยังมีสายวิวัฒนาการ ภูมิ นะครับเช่นเจดีย์วัดเตี้ยนะที่ศรีประจันหรือในแถบหัวเมือง ตะวันตกเช่นสัน วัดมหาธาตุวัดพญาแพรก นะที่ลพบุรีก็มีบ้างนะครับอย่างเช่นภาพถ่ายเก่าที่ผมเอามาให้ดูอย่างเช่นที่วัดนครโกษาซึ่งเจดีย์องค์นี้พังทลายไปหมดแล้ว นะที่วัดมหาธาตุก็มีนะครับที่สุพรรณรวมถึงที่กรุงศรีอยุธยาก็มีการสร้างในช่วงระยะแรกเริ่มด้วยเจดีย์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ หายไปนะครับจะหยุดวิวัฒนาการลงในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเพราะว่าเราจะไม่ได้พบการวิวัฒนาการรูปแบบต่อมาเพราะว่า มันได้ไปรวมกับกลุ่มเจดีย์ที่พัฒนาการเป็นเจดีย์ทรงระฆังในผังแปดเหลี่ยมไปเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าทางสุพรรณบุรีแล้วก็ทางซีกตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเหมือนเขายังติด ดี เอ็น เอ ความเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมอยู่จนกระทั่งถึงสมัยหลังนะครับเจดีย์ขนาดเล็กที่เป็นเจดีย์บริวารที่สร้างตามวัดวาอารามในแถบสุพรรณ นะ ก็ยังนิยมใช้เจดีย์ ที่คลายไปเป็นรูปแบบอื่นแล้วเช่นการนิยมสร้างเจดีย์ทรงเครื่องซึ่งนิยมใช้ฐานสิงห์ซ้อนกันใช่ไหมฮะรองรับองค์ระฆังขนาดเล็กแล้วก็ส่วนยอดที่เป็นบัวทรงครุ่มขึ้นไป นะแต่เขาก็ปรับให้มีผังในผังแปดเหลี่ยมทางช่างสุพรรณก็จะปรับให้เป็นผังแปดเหลี่ยมโดยเสมอ นะบางครั้งนะครับในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีอิทธิพลศิลปะลาวเข้ามาอย่างเช่น ที่เจดีย์ของวัดไซนะครับในตัวเมืองสุพรรณเนี่ยซึ่งมีลักษณะ ทรงบัวเหลี่ยมแบบศิลปะลาวซึ่งน่าจะเกิดจากการ อพยพเคลื่อนย้ายของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงลาวพวนเนี่ยเข้ามาในเขตสุพรรณแล้วก็มีการสร้างเจดีย์ตรงนี้แต่ก็ยังติดความเป็นงานช่างสุพรรณก็คือ ปรับให้อยู่ในผังเจดีย์แปดเหลี่ยมอยู่ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าความเป็นเจดีย์ทรง มันติดอยู่ใน กระแสเลือดของช่าง ผู้สร้างเจดีย์ในทางสุพรรณภูมินะครับก็ขอจบด้วยการอธิบายผ่านชาร์ตตัวนี้นะครับว่าเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งมีกำเนิดอยู่ในเขตแคว้นของสุพรรณภูมิก็คือเมืองอู่ทองในสมัยทวารวดีเนี่ย ครั้งหนึ่งมันได้ส่งอิทธิพลขึ้นไปยังภาคเหนือก็คือหริภุญชัยแล้วมันตีกลับลงมายังลุ่มน้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของเจดีย์ทรงระฆังเอ่อทรงปราสาทในผังแปดเหลี่ยมจากนั้นเนี่ยก็คลี่คลายในสายวิวัฒนาการแรกเนี่ยกลายเป็นเจดีย์ทรงระฆังในผังแปดเหลี่ยมนะครับเข้าไปเติบโตอยู่ในกรุงศรีอยุธยาและสะท้อนกลับมาที่พื้นที่ของเอ่อสุพรรณภูมินะครับแล้วก็หัวเมืองรอบข้างขนาด ทรงปราสาทในผังแปดเหลี่ยมก็ยังได้รับการสร้างอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณอยุธยาตอนต้นก่อนที่จะ เข้าไปสร้างที่อยุธยาด้วยนะครับแล้วก็หมดสายวิวัฒนาการลง นะดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าความเป็นเอกลักษณ์นะครับของการ เหลี่ยมซึ่ง ในสมัยทวาร ที่ของทาง สุพรรณภูมินั่นเองเพราะว่าเราเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาหลังเนี่ยช่างพื้นถิ่นของสุพรรณบุรีเองแม้ว่าจะสร้างเจดีย์ทรงอื่นๆเช่นเจดีย์ทรงเครื่องก็ยังเลือกใช้การสร้างเจดีย์ แปดเหลี่ยมอยู่ด้วย ก็ขอ เอ่อการ สั้นๆเกี่ยวกับ การศิลปกรรมของเมืองสุพรรณภูมิผ่านเจดีย์แปดเหลี่ยมประมาณนี้นะครับพร้อมทั้งเสนอการกำหนดอายุใหม่ในแง่ในแง่ของสายวิวัฒนาการในแบบนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรประภัสร์ชูวิเชียรค่ะที่ได้กรุณาอธิบายอัตลักษณ์ศิลปกรรมที่บ่งบอกความเป็นเมืองสุพรรณภูมิได้อย่างชัดเจนค่ะและในโอกาสนี้ค่ะท่านเขมชาติเทพชัยค่ะผอ.ผู้อำนวยการสปาฟ้านะคะท่านก็มีของที่ระลึกค่ะที่จะมอบให้กับหน่วยงานนะคะท่านก็กล่าว